สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 28 ธันวาคมนะคะ คุณได้พลังงาน Wheel Fortune กลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็น Page of Pentacle กลับหัวนะคะ ระมัดระวังนะคะ เรื่องของการขัดแย้งนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ วันนี้อาจจะมีเรื่องแบบเข้าใจผิดกัน เนื่องจากว่าไพ่ Wheel Fortune เนี่ยมันขึ้นมาในตำแหน่งกลับหัวนะคะ พอเข้าใจผิดแล้วก็อาจจะทำให้ห่างเหินกันได้ ทะเลาะกันได้ แฟนคุณอาจจะน้อยใจนะคะ ต่างฝ่ายต่างงอนกัน ตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วย ถ้ามีอะไรที่จำเป็นจะต้องคุยกันในวันนี้นะคะ หลีกเลี่ยงไปก่อนเนาะ เรื่องสำคัญนะคะ แล้วก็มีพลังงาน let go of control issue นะคะ ต้องไม่พยายามจะไปควบคุมอะไรมากเกินไปนะคะ บางครั้งเราต้องปล่อยวางบ้าง ความสัมพันธ์เนี่ยมันถึงจะเดินไปข้างหน้าได้นะคะ ถ้ามัวแต่อยากจะควบคุมความสัมพันธ์ เราก็จะซีเรียสนะคะ เครียดอยู่ตลอดเวลา มันก็ไม่มีความสุขนะคะ พลังงาน within the next few weeks นะคะ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าประมาณ 2-3 สัปดาห์เนี่ย ความสัมพันธ์พลังงานโดยรวมเนี่ยจะดีขึ้น ถ้าขัดแย้งเรื่องสำคัญกันอยู่ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นไปได้นะคะ รอรับพลังงานบวกนะคะ